ฮะ
เด็กๆจำไว้นะ
ขยับขาไปอีกขยับขาไปอีก
อู้อันนี้เลขอะไรนี่
9หรือ6
9ค่ะ เลข9
9
อ่ะ9 9อีก
9อีกแล้ว
99
โอ้6
6 โอ้โห
9 9 6
เลขงามขนาดเลย สาธุสาธุแม่ฮันนี่
อะไร996 9
เลขงามเลขงาม
เหนื่อยมากขนาด
เลขดังเลขปัง
ขออีก2ตัวได้ไหมคะ
ไปอีกสองตัวเอาไปลองดูซิ เอาสามหลดจัดให้มันครบหกตัว
อย่าจับ 3เลย6ตัวตรง
อันนี้1
หนึ่ง
9961
มันเบิดแล้วแหละ อันนี้3
สาม
3
1 9 9 6 1 3เอามา2
9 9 6 1 3
ตัวสุดท้าย
อันนี้6
6
996136
โอ้
รุ่นเฮา
วันไหนคะเลขออก
นี่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนี่แหละอีกว่ากี่มือแล้วนี่
โอ้
ไปเสี่ยงเฮา
ลุงสั้นซื้อเลขด้วยค่ะ996
996
อ่ะ
96อะไรอีกต่อนะพี่ยู
996
136
136
136เลข6ตัว
ธิดาให้หกตัวเลยงวดนี้
ไม่ให้ครับเหรอ
ให้รางวัลที่หนึ่งเลยบ่
ไปหาซื้อใส่ละบาทหกตัว
เราซื้อน้ำบานมาแล้ว
โอ้ยน้ำมันตรงนี้
สื่อทันบ่เนาะหาได้บ่เนาะ
อันนั้นมันต้นมะข้อเสียมันเป็นใบหูกวาง อันนั้นก็มะข้อ
อะไรคะ โอ้ยต้องเก็บต้น พี่นกยูงไปเข้าห้องน้ำปะ
ไปพาน้องไปเข้าห้องน้ำ
ที่พาไปเขา
ไปแล้วสองเอื้อยน้อง สองเอื้อยน้องคนละไซส์ สามพี่น้อง
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยผ่านหญิงงามตามเตือ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่ให้รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำปันขอสื่ออย่าใจให้แม่นขายก็ขายให้น้องขายของเท่าใดรักสวยถึงแม่นมันแพงขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อสิขอสวยไปสอนก่อนคู่ กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณีกลัวพี่ก็เป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำละคำหลายครั้งหลายเราถ้าเขาเราหูเรามานางหาไม่ต้องหินถึงยามกินแล้วก็กินไม่ลงต้องมองเหมือนคนใกล้ตายขอ วอนพี่ชาย ฮักเดียวเด้อ
พอดาว ลูกเลี้ยงเด็กน้อยอยู่นี่ค่ะบ่ได้ออกมาไหวลูกเขาจะลูกเขาจะเมื่อหมดค่ะ